ชื่ออินสมทิโน เป็นคนเชียงใหม่อยู่บ้านล้องอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เข้ามาทำงาน Maehongson นี่มาเป็นช่าง ทำเจดีย์ทำนาคทำสิงห์พระพุทธรูป นะงานก่อสร้างทุกอย่าง ที่ที่ทำนี่เกี่ยวกับงานวัด งานก่อสร้างงานศิลปะเนี่ยอันเทนี้อายุได้เจ็ดสิบเอ็ดละ อ๋อนี่เป็นยาแคบคำ ยาปฐมมัมยาแคบคำนะยาพลังงานสู ยาสุรสตรี สามสี่อย่างเนี่ยยาแคบคำนั้นเป็นยาเมตตามหานิยม <coughs> ยาพลังงานสูนี่คือเป็นยาชั้นสูง เวลาว่าซับยาอย่างอื่นไปแล้วถ้ามันผิดมาจะเป็นบ้าไปอย่าง พวกเขาเอายาพลังงานสูเนี่ยเขาซับเต่งไว้ แล้วก็ยาสุรสตรีนี่ คนใดมีไว้นี่คนใดซับ ไว้นี่จะมีเป็นคนที่มีปัญญาปัญญา เรียนหนังสือเก่ง อู้เก่งเป็นนักเทศเก่ง อันนี้นะยาสุรสตรี สองก้อนสามก้อนเนี่ยยาสุรสตรีนี่ของที่ต้องผสมนี่เป็นร้อยๆอย่างอะ ส่วนมากจะเป็นดอกไม้ ก็ยาแคบความนี่ ส่วนผสมไม่มีแบบกี่อย่าง ยาพลังงานสูนี่ก็มีหลายอย่าง อันนี้อย่างเป็นองค์แบบนี้นี่ ที่อาจารย์พระกังโต้งทำ อันนี้เป็นยาเป็นแต้ง ของห้องยาแต่งยาแต่งนี้ ส่วนมากก็ยาไว้ซับ แล้วก็ไว้ติดตัวเป็นยาแบบนี้ ความเชื่อส่วนตัวยาแบบนี้มันเป็น เป็นยาที่ดีมากๆเลย อย่างยา ยาเถนจันเนี่ย ส่วนมากก็จะซับใส่ที่แขนน่ะ เป็นยาเมตตามหานิยมแล้วก็ ผู้ใด ถ้าเป็นคนมีบุญมีวาสนานี่จะขึ้นสูง แต่ถ้าคนยังมีกรรมอยู่พอมีบุญวาสนานี่จะพยุงไว้เหมือนจม มันอยู่ได้ มันก็อยู่ที่บุญวาสนาคนกำหนึ่ง ตอนแรกมาซับจากพ่อเฒ่าทูลแข่ง มาซับซับกับพ่อเฒ่าทูลแข่งบ้านปางหมูแล้วก็ได้ยามาจากอาจารย์วัดกลางต้ง แล้วพอเอามาให้ซับ ซับกันที่โบสถ์วัด วัดกลางต้ง เนี่ยตั้งแต่นั้นมาก็รู้สึกว่าดีมาโดยตลอด การเงินการทองก็คล่องการงานนี่มันต้องไปหาละเพื่อจะมาหาเองเขาไม่ต้องไปหา เป็นนี้ พอยาพวกนี้มันเป็นยาที่ที่ศักดิ์สิทธิ์คือว่า เมื่อก่อนที่มา Maehongson อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีงานทำพอมา Maehongson นี่ได้มาสอบยายาเถนจอน ยาอีจอก แล้วก็ยามโนหลีปานกุมคำ ถ้าสับยาพวกนี้ยามโนหลีปานกุมคำนี่ จะเป็นยาที่ว่า ฮิเงินหาเงินง่าย คนทับผมจุมแปง คนชอบคนนิยม ถ้าถ้าถ้าคนใดถ้าทำไปแล้วสับไปแล้ว ถ้าอยู่ในศีลธรรมนี่จะขึ้นดีมากๆจะเป็นคนที่มันน่าจะรวยก็รวย ที่ที่บุญวาสนาที่บ่รวยเนี่ยก็จะพยุงให้อยู่ได้ โดยไม่ต้องทุกข์ต้องยาก ครูบาอาจารย์บอกว่าที่เปิ้นห้ามนี่คือห้ามกินผักหวน เพราะผักหวนนี่จะไปทำลายพิษยา นอกนั้นมันเป็นอย่าง แต่คนที่คนต้องแก่เมื่อก่อนที่สังไทยใหญ่นี่เขาถือนี่เขาจะมากินจิ้นงัวจิ้นควายเพราะเป็นสัตว์ใหญ่ ศึกษาเรื่องนี้มาตั้งสมัยมาเป็นเณรน้อยๆแล้ว พยายามศึกษามาจากแต่เชียงใหม่แต่มาหูนักๆเณรที่ Maehongson เนี่ยเพราะว่าของพวกนี้มันจะอยู่ที่ Maehongson พยายามศึกษามาจากครูบาอาจารย์ คนเฒ่าคนแก่นะก็ไปถามเปิ้นมาก็แล้วก็มาหาหนังสือหาอย่าง แล้วก็มาเรียนหนังสือไทยใหญ่แอม จนอ่านหนังสือไทยใหญ่แล้วก็มาค้นคว้าแอม ก็ หูมาหูมาทำมาได้อยู่ประมาณ สาวกว่าปีแล้วก็ได้จากยาคนเฒ่าคนแก่มาพ่องจากยาครูบาอาจารย์มาพ่อง ส่วนมากมันจะหูจากอาจารย์วัดกลางโต้ง พระครูสุมนวรคุณ แล้วก็อาจารย์กีวัด ดอนเจดีย์ ท่านพระราชวิราคมอดีตเจ้าคณะจังหวัด Maehongson ภาษาไทยใหญ่นี่ตอนแรกนี่ไปทำงานที่ครูบาจุ่ม เมืองพงพม่า แล้วไปหาหนังสือปืนหูปฏิสา แล้วมาดูแล้วอ๋อมันเหมือนตัวเมือง ก็พยายามแต่สระมันผสมมันเหมือนกันแต่ตัวหนังสือไม่ค่อยเหมือนกันแล้วก็เลยมาอ่านมาที่ไหนเอาหมูก็ไปถามเขามาถามก็หูมาหูมาก็มาอ่าน ก็หูจากข้าน้อยนี่น้อยมาเขาคนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกมา ส่วนมากนะภาษาไทยนี่เฮียนเอาคนเดียวมันเรียนจากไหน ตำรานี่มันเป็นตำรายาแล้วก็ตำราเตียนยอนสุรสตรีด้วยส่วนมาก Maehongson นี่จะถือสุรสตรีเป็นครูบาอาจารย์ เพราะว่าครูครู Maehongson นี่จะเป็นแม่ยิงคือนางสุรสวดีคือนางสุรสตรีแต่ถ้าเป็นเจียงใหม่นี่ จะถือครู พิษณุ หรือพระพิษณุหรือพระพิฆเนศเนี่ย เจียงใหม่ว่าพิษณุเป็นครูพิษณุนี่มันจะต้องใช้เหล้า เวลาเลี้ยงนี่ต้องเลี้ยงไก่ปิ้งไข่ปิ้ง จีลาบแกงอ่อมเนี่ยแต่ Maehongson นี่ มันมีผมเลี้ยงจะเลี้ยงของหวาน ถ้ามีคนสนใจก็ได้อยู่ แต่ส่วนมากคนประเด็นมันไม่ค่อยสนใจกันละเพราะถือว่าของนี่มันเป็น มันพิสูจน์ไปได้ มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์มันเป็นไสยศาสตร์ แต่ของนี่มันมีอยู่ มีจริงตัว ถ้ามามาป้าเข้าตัวเก่านี่มันจะบ่ฮู้